ค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนก่อนนะคะ
ครับ
ก็เรื่องราวที่จะถ่ายทอดต่อไปเนี้ยก็เป็นเรื่องราวของพี่เดช พี่เดชเนี่ยทำงานอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรนะคะที่ตำบลหนึ่ง
ครับ
ได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังว่า เขาเนี่ยเป็นลูกอยู่กับพ่อนะไม่มีแม่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เขาก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ผูกพันอะไรมากมายกับพ่อเพราะว่า พ่อเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีพี่เดชบอกอะนะ
อืม ครับ
แต่ในการเลี้ยงดูของแกคือแกใช้เงินเลี้ยงพี่เดชไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องของกินของใช้ตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยทำงานเก่ง แล้วก็มีความรับผิดชอบดูแลทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นย่า หรือว่าปู่หรือว่าพี่น้อง เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นลูกคนโต
ครับ
ดังนั้นพี่เดชก็จะเห็นความมุมานะของพ่อตลอด ไม่ว่าพ่อจะทำอะไรแล้วแต่พ่อจะทำจนสำเร็จถึงจะยอมปล่อยมือ
ครับ
วันหนึ่งพี่เดชเดินเข้าไปถามพ่อว่าพ่อครับ สิ่งที่พ่อรักและห่วงที่สุดคืออะไร พ่อของพี่เดชก็บอกว่า ตอบออกมาว่าอ๋อรักและห่วงที่สุดเหรอ ก็น่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละ
ครับ
เพราะว่าเป็นบ้านที่สร้างมากับปู่ แล้วก็เป็นบ้านหลังที่สองที่รื้อจากหลังเก่ามาก็เลยคิดว่าบ้านหลังนี้ทุกคนอยู่กันแล้วก็อบอุ่น อยากให้บ้านหลังนี้อยู่ต่อไปไม่มีการเปลี่ยนมือ อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พูดโดยรวมมา
ครับ
พี่เดชก็ ฟังคำตอบแล้วก็พยักหน้า จนกระทั่งโตเรียนจบ พี่เดชก็ซึมซับพฤติกรรมของพ่อทุกอย่าง
อืม
เช่น พ่อชอบตีไก่พี่เดชก็ ไปด้วย
ครับ
เลี้ยงเริ่มฝึกฝนเรื่องการเลี้ยงไก่ไก่ชนนะคะ
ครับ
พ่อส่องพระ เช่าพระ หรืออะไรแล้วแต่พี่เดชก็จะซึมซับหมด จนมาตอนหลังพี่เดชคิดในใจว่าไม่ดีอ่ะมันเหมือนกับ ไม่ใช่ทางของตัวเอง
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนผัน ไปเรียนต่อเพื่อที่จะเอา ปริญญาหรือว่า งานตัวอื่นมาเสริม
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยสิ้นปู่กับย่าไปแล้ว พี่เดชก็จะอยู่กับพ่อ เพราะว่าทุกคนเขาก็แยกย้ายกันออกไปพ่อก็วางสัดส่วน ให้คนนั้นไปปลูกตรงนี้คนนี้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้พ่อจะจัดแจงเรื่องน้องเรื่องอะไรทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่งพี่เดชได้มาทำงาน ใน ที่ทำงานแห่งหนึ่งในออฟฟิศแห่งหนึ่งเป็นงานพวกรับเหมาก่อสร้าง พี่เดชก็ถามพ่ออีก พี่เดชบอกว่าพ่อคิดว่า พ่อรักและห่วงอะไรมาก ที่สุด พ่อก็ตอบว่า ตอนนี้เหรอห่วงพระเครื่อง
อืม
พระเครื่องอะสะสมมานาน อีกหน่อยอะพ่อจะให้เป็นมรดกของเดชนั่นแหละ แล้วก็กล่องนี้นะลูก อันเนี้ยเดี๋ยวใส่ไว้เลย เก็บไว้ ไม่ให้ใครดูนะลูก เพราะถ้าดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปล่อตาล่อใจมันอันตราย
ครับ
ก็บอกทุกอย่าง พี่เดชก็ได้ฟังคำตอบก็พยักหน้า จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อไม่ค่อยสบาย ล้มเจ็บ พี่เดชก็เดินเข้าไปถามพ่อว่าพ่อไปหาหมอไหม ไปที่โรงพยาบาลเถอะ พ่อนอนรักษาตัวกินยาเงี้ยมันไม่ดี วินิจฉัยโรคเองไม่ได้
ครับ
พ่อก็ตอบ เออไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้าหายดีแล้ว มันไม่ดีขึ้นหรือยังไงเนี่ย พ่อค่อยไป
อา
กินยาเดี๋ยวก็หายดี ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปลูก เพราะพรุ่งนี้มีนัด ต้องไปดูที่บ่อนไก่
ครับ
พ่อกับเพื่อนน่ะ มีไก่ชนที่อื่นน่ะ เขาจะมาท้าชน พ่อก็มักจะพูดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
วันวันหนึ่งชีวิตของพ่อ ไม่ปั้มไก่เลี้ยงไก่ ก็จะนัดไปที่ตลาดพระ
อืม
เป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนกระทั่งพี่เดชได้ย้ายมาทำงานที่สหกรณ์การเกษตร ก็เริ่มออกพื้นที่ไปดูการทำไร่ทำสวนอะไรอย่างเงี้ย ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำยา แล้วก็เรื่องของชาวเกษตรกร ก็เริ่มมีความคลุกคลีกับครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ จนกระทั่งพี่เดชไปพบรักกับสาวบ้านหนึ่ง
อืม
ก็คบมาคบกันไปคบกันมา ก็เลยตกลงอยากจะไปมั่นหมาย แล้วก็เลยไปคุยกับพ่อ ก็บอกกับพ่อ ผมอะชอบพอกับผู้หญิงอยู่คนนึง อยากให้พ่อไปมั่นหมายให้หน่อยได้ไหม คือดูใจกันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้น้องเขายังเรียนอยู่ยังไม่จบ เดี๋ยวให้จบแล้วอะไรแล้วเนี่ยค่อยว่ากันเรื่องแต่งเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
พ่อก็พูดย้อนกลับมาเลยว่า เฮ้ย ทำไมเองไม่หาคนที่มันพร้อมจะทำงานใช้ชีวิตคู่กับเองไปเลยล่ะ
อืม
ทำไมจะต้องไปหาคนที่ต้องดูใจ ต้องรอ เองรู้ไหมการมั่นหมายเนี่ย มันเหมือนกับมัดจำไปแล้วครึ่งนึง
ครับ
วันหนึ่งเขาอยู่ในนั้นเนี่ย เขาอาจจะไปเจอคนที่ดีกว่า
อืม
หรืออาจจะเลวร้ายกว่าเองก็ได้ แต่เขาไปชอบพอกัน เองจะรู้ได้ยังไง คนเราเมื่อมันเรียนสูงขึ้น ความคิดมันก็จะต่างขึ้น เองคิดว่าจะมีรักแท้เหมือนสมัยก่อนหรือไง
ครับ
สมัยก่อนมันไม่ใช่สมัยนี้นะเว้ย สมัยเนี้ย มันมีเทคโนโลยีเยอะ เอางี้ด้วยกัน เองลองคิดดูว่าเองไม่ต้องมั่น เองก็คบกับน้องคนเนี้ยไปเรื่อยๆลูก คบไปจนกระทั่งวันหนึ่งถ้ามันแน่นอนแล้วเนี่ยไม่ต้องมั่นลูก แต่งเลย อยู่กินใช้ชีวิตกันเลย
อืม
พ่อว่ามันดีกว่านะ ทดลองอยู่กัน ทดลองคบกัน เสียเวลา เองยังมีโอกาสหาได้อีก พ่อก็พูดพูดไป จนพี่เดชคิดในใจว่า ทำไมเรื่องของพี่เดชเนี่ย ไม่เคยสำคัญเลย ไม่เคยสำคัญเลย ไม่ว่าจะพูดอะไรแล้วแต่แม้กระทั่งวันเกิด
อา
พี่เดชบอก น้อยมากที่พ่อจะจำได้ วันเกิดของพี่เดชคือจะต้องเป็นวันที่ ข้างหลัง หลังวันเกิดสัก 2-3 วัน
ครับ
ถึงจะมีของขวัญจากพ่อมาเซอร์ไพรส์มาย้อนหลัง ตลอด
อืม
บางทีถ้าแม่ยังอยู่น่าจะดีกว่า พี่เดชคิดนะคะ
ครับ
คุยกับแม่อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เข้าใจกันง่ายกว่า พี่เดชบอกวันนั้นเครียดมาก พ่อไม่ตกลง พ่อไม่ยอมที่จะไปสู่ขอหรือไปหมายมั่น คนที่เขารัก ก็เครียด ไปปรึกษาใคร ใครก็บอกว่า เออ ที่พ่อพูดก็พอจะมีเหตุผลนะ บางทีเนี่ย การมั่นหมายมันก็เหมือนการจับจอง จับจองกันไปจับจองกันมา บางทีถ้าไม่ใช่ ก็ต้องมานั่งถอนมั่นอีก
อืม
ต้องมานั่งเลิกลากัน แล้วก็ต้องมานั่ง เสียใจ สู้คบกันไปผิวเผินดูใจกันว่า จริงไม่จริงก็ดีนะที่เดทอะไรอย่างเงี้ย ใครๆก็พูดเหมือนพ่อนะคะ ส่วนใหญ่ บางคนก็ว่าดีนะ มั่นไว้ก็ดี ผู้หญิงเขาจะได้รู้ตัวว่า เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว เป็นประเพณี พี่เดชก็สองจิตสองใจคุณ
ครับ
ก็ลองไม่มั่นดูเพราะเสียงส่วนใหญ่บอกไม่ต้องมั่นหรอก
อืม
เดี๋ยวให้น้องเขาจบแล้วก็ไปขอเลย คบกันไปอย่างนี้แหละ การคบหาของพี่เดชก็ผ่านไป ก็ไปมาหาสู่กันตามปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งพี่เดชบอกว่า การเปลี่ยนแปลงของน้องเริ่มขึ้น
ครับ
แฟนของพี่เดชเริ่มคุยกับพี่เดชน้อยลง
อา
ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ หรือว่าการที่พี่เดชจะไปหาก็เริ่มจะติดกิจกรรม อะไรก็แล้วแต่มีเหตุผลมีประโยคมีสร้อย
อืม ครับ
คือปฏิเสธตลอด จนพี่เดชเริ่มเอะใจว่า เอ๊ะ หรือว่าที่ทุกคนพูดมันเรื่องจริง
อืม
ก็เอามาปรึกษากับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานบอกว่า เอางี้ละกัน พี่ก็ลองอยู่เฉยๆดูบ้าง ลองอยู่เฉยๆดูบ้าง ถ้าน้องเขาอยากจะคบกับพี่ต่อหรืออยากจะคุยกับพี่ต่ออ่ะ เดี๋ยวคนเรามันก็ต้องหาวิธีเข้าหาเราจนได้ พี่เดชก็ลองไม่ติดต่อกลับไป แต่ในใจน่ะมันร้อนรนนะคุณ
ครับ
กลัวว่าไม่ติดต่อกลับไป ก็กลัวผู้หญิงอ่ะ เขาจะเหินห่างไปมากกว่านี้
อืม
แต่ก็ต้องอดทนค่ะ แต่ยิ่งทำอย่างนั้นยิ่งทำให้ทุกอย่างมันจบง่ายลง เมื่อฝ่ายหญิงมาบอกว่าพี่เดชกับเขาเนี่ยไปกันไม่ได้ เพราะน้องเขาต้องการที่จะศึกษาต่อแล้วก็ ไปเริ่มในจุดใหม่
อืม
จนพี่เดชกลับมานั่งคิดว่า หรือความคิดของพ่อและเพื่อนๆมันจริง
อืม
เพราะถ้าตอนนั้นไปมั่นเนี่ย คนที่เสียใจที่สุดและเจ็บหนัก ก็น่าจะเป็นเขาอีกนั่นแหละ
ครับ
เขาก็เลยมานั่งคิดและไตร่ตรองดู แต่ก็เสียใจด้วยความเสียใจก็เริ่มหัดกินเหล้า
อา
เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมานี่ พาไปปรับทุกข์ มานั่งกินร้านนี้
อา
กินเสร็จแล้วก็กลับไปนอน เมาแล้วนอนไม่ต้องจำอะไร
ครับ
เช้าก็ทำงาน เดี๋ยวก็หาใหม่ได้เยอะแยะ บางคนก็บอกเอ้ยอย่าคิดมาก กลับไปบ้านพักผ่อน แล้วก็ทำเหมือนกับว่าทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่เดชก็เลยคิดตามเพื่อนคนแรกก็คือว่าไหนลองเมาดู
อืม ครับ
เมาแล้วหลับ จะได้ไม่ต้องจำอะไร เพราะมันเจ็บ มันทำใจไม่ได้ ก็ไปกินเหล้า
ครับ
พอกินเหล้าคราวนี้ สติสตังก็เริ่มเหลือครึ่งหนึ่งคุณจากคนไม่ค่อยได้กินน่ะนะคะ
อืมๆ
ก็ควบคุมไม่ค่อยได้ ขับรถยนต์กลับมาทั้งสภาพไม่ค่อยพร้อม
ครับ
กลับมาถึงจะขึ้นบ้าน บังเอิญเปิดประตูแล้วพลาดคุณ
ฮะ
ล้มลงมาหัวกระแทกพื้นแตก
เออ
นอนสลบอยู่ตรงนั้น
ครับ
พอเช้าอีกวันหนึ่งมาฟื้นอีกทีหนึ่งก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
พี่เดชบอกลืมตาขึ้นมาครั้งแรกเลย เห็นพ่อนั่งหลับอยู่ตรงเก้าอี้ นั่งแบบเงยหน้าเหมือนคนหลับอะนะ
อืม ครับ
เงยหน้าหลับ ได้สติก็เริ่มเรียก พ่อ พ่อ พ่อก็สะดุ้งตื่น เฮ้ย เดช เดชเหรอลูก เป็นอะไรหรือเปล่า
อา
ปวดหัวอยู่ไหม เดี๋ยวพ่อไปตามหมอนะ หมอก็บอกว่าถ้าฟื้นตื่นมาแล้วเนี่ยให้ไปตามหมอ
ครับ
พ่อมีอาการลนลานลุกลี้ลุกลน รีบวิ่งไปตามหมอ
อืม
จากคนแก่ๆนะคุณวิ่งไปตามหมอ ร้องเรียกหมอว่า ลูกตื่นแล้ว ลูกผมตื่นแล้วหมอ พยาบาล มาดูหน่อย
ครับ
ทั้งหมอทั้งพยาบาลก็เข้ามาดู มาวัดไข้วัดชีพจรพี่เดช
อา
มาดูที่ศีรษะมาถาม
ครับ
คุณชื่ออะไรคะ นามสกุลอะไรจำได้ไหม ปวดศีรษะไหม
อา
พี่เดชก็ตอบถูกหมด คนที่มาเฝ้าคนนี้คือใครคะ อ๋อ พ่อครับ พ่อผม อ่ะ โอเค รู้เรื่อง ตอบถูกอะไรถูก พยาบาลบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ปวดศีรษะหนักหรือยังไงให้รีบบอกนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำการเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เดินจากไป
ครับ
พ่อก็มาจับมือ มาลูบหัว ถูมืออยู่อย่างนั้น
อืม
เดชเอ้ย เป็นไรหรือเปล่าลูก เจ็บตรงไหนไหม ปวดตรงไหนหรือเปล่า ทำไมอะลูกไปกินเหล้าทำไม กินก็ไม่เคยได้กินกับเขา แล้วจะไปกินทำไมลูก มีอะไรบอกพ่อสิ พี่เดชบอกคำถามพวกเนี้ย พอมันได้ฟังอะคุณ น้ำตามันไหล
อืม
พี่เดชบอกถามพ่อว่า พ่อ พ่อมาเฝ้าผมไม่ได้น้อยเลย เออสิ ก็พ่อพาเองอะ ขับรถมาโรงพยาบาล
อืม
มาเองเลยแบกเองมาเนี่ย นั่งรถยนต์มาเนี่ย แล้วหมอก็พาเองไปทำนู่นทำนี่ พ่อก็นั่งรอ พอมาเข้าห้องนี้ เนี่ยเดี๋ยวพ่อว่าเดี๋ยวเองฟื้นนะ พ่อจะนอนสักงีบนึง เจบอกพ่อ พ่อเป็นห่วงผมเหรอ
อืม
พ่อเป็นห่วงผมขนาดนี้เลยเหรอ พ่อของพี่เดชบอกว่าเดชเอ็งพูดอะไรเนี่ย เอ็งเป็นสิ่งเดียวที่พ่อรัก และห่วงที่สุด เอ็งรู้ไหมประกันชีวิตพ่อนะพ่อทำเนี่ยนะให้เอ็ง2ฉบับเลยนะถ้าพ่อตายเอ็งรับมรดกคนเดียวนะ ทุกๆอย่างนะพ่อเขียนให้เอ็งหมด เอ็งคิดได้ยังไงว่าพ่อไม่รักเอ็ง คำพูดของพ่อพลั่งพลูออกมา
ครับ
พ่อเป็นผู้ชายพ่อแสดงออกอะไรมากไม่ได้หรอกแต่เอ็งรู้ไหม ถ้าพ่อตายให้พ่อตายก่อนนะ ถ้าเอ็งตายก่อนพ่ออยู่ไม่ได้หรอกนะ เอ็งเป็นสิ่งเดียวนะที่แม่เอ็งทิ้งไว้ให้ และทุกคนก็รู้อยู่เลยว่าพ่อรักเอ็งมากแค่ไหน พี่เดชบอกคำพูดพวกนี้พลั่งพลูออกมา
อืม
จนพี่เดชร้องไห้แล้วคิดว่า นี่เราไปบ้า ไปหลงไหล ไปทำอะไรอยู่
อืม
ทำไมเราถึงมองไม่เห็นความรักของพ่อ
ครับ
ทำไมเราคิดว่าพ่อไม่รักเรา ทำไมเรามองพ่อเหมือนตัวประหลาดมาตลอดเวลา ทั้งนั้นที่พ่อพูด พ่อสอนทุกอย่าง และคำพูดของพ่อทุกอย่างมันเป็นความจริงจริงๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักใคร่หรือเรื่องเพื่อนฝูงที่พ่อพยายามบอกว่าเอออย่าไปคบมันเลยนู่นนี่นั่นแต่เราคิดว่าพ่อน่ะกีดกัน
อืม
ไม่อยากให้เรามีเพื่อนฝูง ไม่อยากให้เรามีความรัก พ่อให้ของขวัญช้า เพราะว่าพ่อไปทำงาน
ครับ
เพราะพ่อยังไม่ว่างแต่พ่อก็ไม่เคยลืม พี่เดชจับมือพ่อแล้วบอกว่าพ่อ ผมสัญญาต่อไปเนี้ย ผมจะเป็นฝ่ายดูแลพ่อ
อืม
และผม จะไม่ถามพ่ออีกแล้วพ่อ ว่าของอะไรที่พ่อรักและห่วงที่สุด พี่เดชมองพ่อพ่อก็มองพี่เดชทั้งน้ำตาแล้วบอกว่าเดช ของทั้งหมดนะแม้แต่ชีวิตพ่อ เองจำไว้นะ ของที่พ่อห่วงที่สุด ก็คือเอง
อืม
พ่อเสียอะไรได้หมด
ครับ
แต่พ่อเสียเองไม่ได้พ่อวิ่งออกมานะพ่อตกใจนะเองเลือดเต็มเลยนะลูกนาอะไรเงี้ยคำพูดของพ่อมันเป็นอะไรที่แบบพี่เดชบอกว่า ขอให้พี่เดชตายก่อนได้ไหม ถ้าพ่อจะตายพี่เดชเองก็คงทำใจไม่ได้
อืม
ในชั่วโมงนั้นนะคะเพิ่งรู้ว่า ความรักของสองพ่อลูกเนี่ย ที่มีให้กันน่ะ มันมากมายที่สุด
ครับ
เรื่องราวของพี่ฝนไม่ได้มีผีหลอกหลอนนะคุณแต่มันเป็นเรื่องราวของ
ครับ
คนที่อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือพี่น้อง
อืม
บางครั้งการแสดงออกของคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ
เราเคยคิดว่าคนที่ชอบดุด่าว่าเราอะ บางทีเนี่ยคุณลองมองกลับไปนะวันเนี้ย คนที่ดุด่าว่าเราเนี่ย บางครั้งก็จริงใจและรักเรามากกว่าคนที่มีแต่คำหวานให้เราอีกนะคะ
อืม
เหมือนพี่เดชบอก
ครับ
ทุกวันนี้คู่ครองของพี่เดชที่มีเนี่ย พี่เดชมีลูกชาย1คน
อืม
พี่เดชบอกทุกวันนี้ครอบครัวอบอุ่นมาก พี่เดชไว้ใจคุณพ่อให้ดูแลเป็นคุณปู่ของลูก เพราะเชื่อว่าพ่อช่วยสอนลูกได้ดีกว่าพี่เดช พี่เดชบอกพ่อมองทุกอย่างมองยังอนาคต
อา
มันเป็นเรื่องจริง
ครับ
คุณอย่าไว้ใจ อย่าคิดว่าคนที่เขารักคุณมากที่สุด คือคนที่พูดดีกับคุณ จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ย เหมือนเพื่อนก็เหมือนกัน พี่เดชบอก
อืม
คนที่มันพูดโวยวาย พูดไม่ดีกับเราอ่ะ พูดตรงๆอ่ะ
อืม
เอ้ย แต่มันจริงใจนะ พี่เดชบอก
ครับ
เชื่อไหมฝนพี่นะ มีแต่คนเยินยออยากจะเข้ามาหา แต่ไอ้คนที่เยินยอเราเนี่ย พักเดียว เดี๋ยวเขาก็ไป ไม่เห็นมีใครมาเยินยอเราต่อเลย แต่ไอ้คนที่พูดไม่ดีกับเราอะ ผ่านไปเมื่อไหร่มันก็เรียกเรากินข้าว
ครับ
ก็เลยฝากบอกว่าอยากจะให้ถ่ายทอดให้หน่อย
อืม
เรื่องราวของหวงเนี่ย มันมีหลายอย่างหลายสิ่ง
ครับ
แต่คุณลองถามตัวคุณเองก่อนวันนี้ว่า ของที่คุณหวงที่สุดตอนเนี้ย มันคือทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ คนเราบางทีหวงในสิ่งที่ไม่น่าห่วงนะคุณ
อืม
เมื่อเราจากไปแล้วเนี่ยเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย แต่เราก็ไปปกป้อง
ครับ
ไปเก็บ ไปไม่อยากให้ใครได้ไป แม้กระทั่งลูกบางคนน่ะ ไม่ให้นะคุณ ไม่ให้อะไรเลย
อืม
แม้กระทั่งพ่อ กระทั่งนอน พี่เดชบอกเคยไปเฝ้าไข้ คุณแม่ตอนก่อนจะเสียชีวิต เคยเห็นแม้กระทั่งแพมเพิร์สนะคะ
ครับ
พ่อกับแม่ไม่มีแพมเพิร์สแล้ว
อืม
2 เตียงอะนะ
ครับ
ลูกยังไม่สามารถหาเงินซื้อมาให้ได้เลย พี่เดชบอกมันจี๊ดในใจเมื่อย้อนกลับไปมอง เมื่อตอนที่พ่อแม่ของคุณน่ะเลี้ยงคุณมา ต่อให้เป็นผ้าอ้อมหรืออะไรแล้วแต่ พี่เดชบอกเชื่อนะ เขาจะดูแลของที่เขาห่วงที่สุด และรักที่สุด เขาจะดิ้นรนทุกอย่างอะคุณ คุณลองกลับไปคิดดูว่าวันเนี้ย ของหวงของคุณคืออะไร เรื่องราวของพี่ฝนประมาณนี้ค่ะคุณ
โอ้โฮพี่ฝน พี่ฝนพี่ฝนเล่าไปเนี่ยมันเห็นภาพของความรักที่พ่อมีให้กับลูก
จ้า ค่ะ
อืมคือเหนือสิ่งอื่นใดอะลูกก็สำคัญเสมอ
จ้ะ
ไม่ใช่แค่พ่อรักลูกนะแม่ก็รักลูกมากเหมือนกันแต่พ่อด้วยความเป็นผู้ชายก็เลยรักแต่ไม่สามารถที่แสดงออกมาได้หรือพูดไม่ได้อะเออ
ใช่ค่ะ ใช่ๆ ค่ะค่ะ
มันเหมือนมีความเขินอายกันอยู่นะผู้ชายแบบ
จ้ะจ้ะ
ผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม เข้าใจเลย นะฮะ โอ้โห ฟังแล้วมันอยู่ในจิตในใจมากเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
อืม ซึ้งซึ้งเรื่องนี้ซึ้งมาก นะฮะ
ค่ะ <chuckles>
คือมีคุณผู้ฟังนะครับที่เขาชมเขาฟังอยู่ เขาบอกว่า เรื่องเล่าคุณฝนเนี่ยเหมือนคุณพ่อเราเลยจะห่วงและหวงลูกสาวเพราะเราเป็นลูกคนเดียวคุณนานาบอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี คุณ พี่ก้องตรังเขาบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ นะฮะแล้วก็ ยายหนองย่านะครับคุณวันลีเนี่ยเขาบอกว่าเล่าเรื่องได้เก่งมากเลยค่ะเสียงนิ่มๆเรียบน่าฟัง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม โอเคถือว่าเป็นข้อคิดก็แล้วกันนะฮะเรื่องที่พี่ฝนเอามาเล่าเนี่ยเป็นข้อคิดเป็น
ใช่ค่ะ
สิ่งที่น่าจะย้ำเตือน ในจิตใจของคนเป็นลูกนะครับ นะฮะหลายๆคนด้วยนะครับพี่ก้องบอกน้ำตาไหลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ้งซึ้งเนี่ยพี่คุณปิยะบอกว่าเรื่องสไตล์พี่ฝนเนี่ยซึ้งดีครับ โอ้โห โอเคพี่ฝนครับพี่ฝน
จ๋า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ฝนเปิดวาร์ปหน่อยซิขายอะไรอยู่หรือเปล่าตอนนี้มีสินค้าไหม
ค่ะ อ๋อ พี่ฝนมีน้ำพริกกากหมูนะคุณแต่เดี๋ยวหลังเทศกาลกินเจนะพี่ฝนจะเริ่มทำ
ครับ อืม
น้ำพริกกากหมูก็กระปุกละ20ครึ่งโล250
ครับ
ถ้าใครสนใจก็สั่งมาในแชทในเฟซพี่ฝนดำเนินสะดวกได้นะคะ
นะฮะ
จ้า
เฟซพี่ชื่อ
ทักทายกันมาเป็นเพื่อนได้
เพจ
ฝน
ฝน
ฝนดำเนินสะดวก
โอเค
จ้า
นะฮะก็ทักทายไปได้เลยไปสั่งซื้อสินค้าพี่ฝนได้ไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ฝนมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มา
จ้าคุณ
เล่าให้ฟังกันขอบคุณครับ
ค่ะคุณขอบคุณค่ะจ้า
ครับผมสวัสดีครับ